คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะ ก็สวัสดีแฟนคลับ FC หนูน้อยทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ มาพบกันเช่นเคยนะคะกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 9 ธันวาคม 2563 นะคะ เป็นจังใดน้อจ้าเมื่อวานนี่ ผู้ใดรวยแน่เมื่อวานนี่ ตาย ศูนย์มาอีหลีเนาะจ้าเนาะว่านนี่เนาะ แอดว่าคือสิมาดูแท้ศูนย์นี่ มาอีหลีเนาะจ้ะเนาะ แอดก็เล็งใส่ชุดกัน65ฮานอยรอบแรกเนาะจ้ะเนาะรอบพิเศษ56ตัวกลับเนาะจ้ะเนาะ02บนล่าง รอบที่2 20ตกเก้า320เนาะจ้ะเนาะในตาราง เข่า3ตัว20ได้2เด้งเนาะจ้ะว่านี่ รอบที่3ฮานอย VIP เนาะจ้ะ10ได้01เนาะจ้ะตัวกลับ แอดว่าแล้วว่า01นี่ เขาสิลอยมาอยู่ มาอีหลีนจ้ะเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อค่ะเด้อ หวยตารางนี่ แอดว่าเฮ็ดตามสูตรก็ได้แบบนี้ แต่ว่าแอดก็บ่มักเนาะจ้ะเนาะแอดมามักชุดกัน ชุดกันกับเขาเนาะจ้ะเนาะชุดเด่นกับเขา ข้างบนออก670คือเพราะว่า760เนาะ เฮาจังสิได้อีก ออก70ในตารางเฮาบ่มี7เนาะจ้ะเนาะ3รอบเมื่อวานนี้ผู้ใดวิ่ง0รวยเลยเนาะจ้ะเมื่อวานนี้มาอีกแล้ว0ขังเลยนะเมื่อวานนี้ เลข0เด่น0มาทั้งสองเนาะจ้ะเนาะ เด่น0รอง1 0กับ1มาคู่กันนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ เมื่อวานนะคะ เล่นน้อยใดก็ได้เนาะจ้ะเนาะว่านี่ เล่นรอบใดก็ได้เนาะจ้ะ เดี๋ยวก่อนจะไปเบิ่งของมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ แอดแจ้งข่าวนิดหนึ่ง ช่องหนูน้อยนี่มีปัญหาอีกแล้วเด้อจ้า ส่งใบสมัครไปแล้ว แอดแก้ไขแอดเซ็นผ่านแล้วเนาะจ้ะเนาะ แก้ไขได้แล้ว คือว่าแอดส่งใบสมัครสร้างรายได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่บ่ผ่านเนาะจ้ะเนาะ แต่บ่ผ่านกฎเนาะจ้ะเนาะ บ่ผ่านกฎของ YouTube แอดสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดทีนี้ สิได้ปิดช่องซะบ่ หรือว่าสิได้เฮ็ดจั่งใด FC หนูน้อยสิบ่หายหมดบ่ ถ้าแอดเอาคลิปอื่นมาลงนี่สิมีคนมาเบิ่งมาติดตามหนูน้อยบ่น้อ แต่ว่าหนูน้อยสิแก้ไขอยู่เนาะจ้ะเนาะ แก้ไขได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ต้องรอเนาะจ้ะเนาะ แก้ไขความคิดเห็น คอมเมนต์ต่างๆเนาะจ้ะเนาะ เขาบอกว่าให้ลองแก้ไขเบิ่งทางช่อง YouTube เนาะจ้ะ เขาบอก ค่อยส่งใบสมัครใหม่ปีหน้าพู้นเนาะจ้ะเนาะ จั่งสิส่งใบสมัครได้ วันที่ 6 มกราคมว่าซั่นเด้เขาว่า เป็นตาหน่ายเนาะ YouTube นี่แต่แม่นเว้ายาก แต่แอดก็เห็นช่องอื่น ช่องหวยอื่นๆ เขาก็ผ่านกฎ แต่ช่องหนูน้อยบ่รู้ว่าผิดกฎของเขาหม่องใดเนาะจ้ะ ต่อไปนี้ก็สิได้ยินอันหนูน้อยว่าคำเตือนทุกวันเนาะจ้ะเนาะ แอดก็บ่อยากลบวิดีโอ เดี๋ยวลองส่งใบสมัครรอบสองเบิ่งก่อน แอดบ่อยากลบวิดีโอ แอดเสียดายชั่วโมงมันเนาะจ้ะเนาะ วิดีโอที่แอดลงไว้ แอดสิลองไปลบความคิดเห็นออกเนาะจ้ะเนาะ เขาบอกว่าจั่งซี้ เขาส่งข้อความมาบอกจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เขาว่าให้ลองไปลบความคิดเห็น แล้วก็ลบแท็กออก แอดก็สิลองไปเฮ็ดเบิ่งคือเขาแนะนำเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าแอดสิใส่แท็กหลายเกินไป แต่ว่าช่องอื่นเขาก็เปิดได้ เขาก็คือผ่านกฎอยู่ แต่ว่าช่องหนูน้อยนี่เป็นหยังคือบ่ผ่าน หนูน้อยก็บ่เข้าใจคือกัน หนูน้อยก็สิพยายามแก้จนถึงที่สุดเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็จั่งว่ากันใหม่ ปีใหม่พู้นล่ะเนาะจ้ะเนาะ FC หนูน้อยอย่าฟ้าวหนีเด้อจ้ะเด้อ ถ้าหนูน้อยเอาอิหยังมาลงกะมาเบิ่งๆ ให้หนูน้อยแหน่ มาเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเด้อจ้า ฮานอยนะคะ รวม 3 รอบในตารางเดียวกันนะคะ วันที่ 9 ธันวาคม 2563 นะคะ เลขเด่นในตารางด้วยจ้าเมื่อนี้ 0มาอีกแล้ว ติดมาอีกแล้วเลข0เด่น1รอง2นะคะ เมื่อนี้ ตัวเลขในตารางบ่หลายเด้อจ้ะ จับให้หมดเลยนะจ๊ะเนาะ เป็นชุดเด่นหมดเลย เป็นชุดเด่นหมดเลยนะจ๊ะเนาะ ในตารางมีเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ได้ตัวเลขมาเท่านี้ได้จ้าเมื่อนี้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะ ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูน้อยด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ รวม3รอบเลยจ้า รอบพิเศษ รอบปกติ รอบ VIP เน้นรอบปกติกับ VIP เลยจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ